อ๋อ คือพี่ตั้งใจที่ คิดว่าจะมาเปลี่ยนอยู่แล้วไง แล้วพอดีว่ามาเห็นโครงสร้างมัน สวยแล้วก็ ดูจากรีวิวในเพจ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลย
ของพี่ใหญ่ มาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
เคยเคยดูมาแล้วแต่ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ยังไม่มีโอกาสไงแต่พอดีว่าวันนี้มา มามาซ่อมเครื่องอะไรเงี้ยแล้วมาเห็นพอดีก็เลยเออตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยก็ได้เพราะว่าตั้งใจที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วไงก็เลยเปลี่ยนไปเลย ก็ดูจากรีวิวแล้วมัน คือมัน ยังไงอะเหมือนมันมันจะคล่องตัวกว่าตัวเดิมของพี่ไง แต่ตัวใหม่นี่เหมือนมันจะ เหมือนมันจะนิ่งกว่าแล้วก็ ระบบน้ำอะไรเงี้ยหัวเจ็ตพี่ก็เลยเปลี่ยนหัวเจ็ตด้วยเปลี่ยนทุกอย่างเลยเงี้ย
ได้ครับยังไงเดี๋ยวร้านโดรนไทยจะจัดการให้นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ใหญ่
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นโดรนของพี่ยิ่งใหญ่นะครับที่ลูกค้าแนะนำมาเปลี่ยนแค่ปั๊มกับ มอเตอร์หัวเจ็ตแต่ลูกค้าก็แบบ ไหนๆก็เปลี่ยนละก็นำไปเป็นเฟรม จี สิบแปด ข้างในเลยครับเป็นเครื่องของพี่ยิ่งใหญ่นะครับที่ลูกค้าได้นำมาเพื่อจะเปลี่ยนแค่ปั๊มน้ำกับ มอเตอร์หัวเจ็ตแต่ไปไปมามา เป็นลำนี้ไปซะได้ยังไงอะทุกคน บ้าไปแล้ว นี่ก็คือลูกค้าก็จัดใหม่หมดเลยครับจะ จะจะหาว่าจะบอกว่าย้ายเฟรมก็ไม่ได้นะครับลูกค้าก็จัดมอเตอร์ใหม่ด้วย เอ็กซ์ เก้า แล้วก็แปลงใบพัดเป็น เอ็กซ์ สิบเอ็ด เอ็กซ์ สิบเอ็ด อะไรครับ
เอ็กซิเบิทครับใบพัด
นั่นแหละ เอ็กซ์ สิบเอ็ด พัดจริงๆลืมครับ
ใบพัดโคตรเทพ
จริงๆลืมครับ
ตกก็ไม่แตก
นี่และอุ๊ย จ้าซะเหลือเกิน อ๋อ อันนี้ลูกค้าก็จะได้จัดเป็น Flight Control วี เก้า ครบชุดไปเลยนะครับนี่กล่องใหม่ๆเลย กล่องใหม่ๆไปเลย จับยากเนาะ นี่กล่องใหม่ไปเลยเป็น วี เก้า นะครับครบชุดเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตของพี่ช่างไว้เลยจริงๆมันก็เหมือนเขาประกอบไว้อยู่แล้วไหมครับ
ใช่ครับประกอบ
น่าจะขึ้นโครงน่าจะขึ้นโครงไว้อยู่แล้วนะครับก็เลย
ประกอบพร้อมขายครับประกอบ
หา อ๋ออ๋อใช่ พี่ช่างเขาบอกประกอบพร้อมขาย ก็ยังไงเดี๋ยวจะคอยอัปเดตรออาจารย์อาร์มมาแล้วก็เดี๋ยวไปลอง test บินกันจุ๊กกู แค่ผู้จัดการร้านอย่างเดียวนะครับ เป็นมือยิงซิลิโคนด้วย บ้าไปแล้ว ดูเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วกับร้านโดรนไทยผู้จัดการร้านโดรนไทยนะครับกับเครื่องพี่ยิ่งใหญ่ EFT จี สิบแปด แค่เฟรมอย่างเดียวนะครับรีโมทไม่ต้องเปลี่ยนยังใช้ตัวเก่าของลูกค้าเหมือนเดิมได้อยู่และตอนนี้ทางช่างกำลังเซตค่าของตัวโดรนให้อยู่นะครับ สามารถดูได้ไหมครับของตัวโดรน
อืม ดูได้ครับ
ต้องปรับอะไรบ้างครับ
ตั้งค่าใหม่ทั้งหมดอย่างเช่นการกำหนดน้ำหมดว่าจะให้โดรนยาหมดจะให้โดรนกลับมาที่จุดเริ่ม หรือว่าจะให้หยุดบินรอคำสั่ง หรือว่าจะให้แจ้งเตือนเท่านั้น แต่ทางเราจะตั้งไปแบบว่าให้โดรนมันหยุดเนาะถ้าให้มันกลับมาเองเผื่อมันอาจจะชนพวกสิ่งกีดขวางอะไรได้ เราจะให้โดรนมันหยุดการทำงานครับ แล้วก็ตั้ง
ตัวเก่าของลูกค้าเป็น เค สาม
เป็น วี เจ็ด
วี เจ็ด หรือ วี เก้า ครับ
วี เจ็ด ครับ
อ๋อมันก็ตัวเล่นลูกเล่นมันก็เหมือนกันใช่ไหม
คล้ายๆกันใช่
แต่ก็ต้องปรับไป
ใช่ครับ การทำงานของรีโมทเมื่อหลุดการเชื่อมต่อแล้วกดหยุดบินรอการเชื่อมต่อครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาดู อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ
เราย้ายจุดน้ำหมดแล้วอะ
อืม
ทีเนี้ยเราก็สามารถถ้าเราย้ายแล้วนะ
อืม
เราต้องส่งข้อมูลไปที่โดรนด้วย
โอ้สั่งส่งอีก
ส่งอีกถ้าพี่ไม่ส่งแสดงว่ามันไม่ได้จำเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องส่งข้อมูลไปที่โดรนด้วยเพื่อยืนยันว่าฉันทำการฉันได้ทำการย้ายแปลงย้ายย้ายจุดน้ำหมดของเธอมาแล้วนะ
อ๋อ อืม
ครับนี่พอพี่เอาเครื่องขึ้นกดเริ่ม auto มันก็จะเข้าเส้นนี้เลยนะครับ
อืมต้องกดส่งอีก
ครับแล้วหลบแล้วหลบต้นไม้กลางแปลงจำได้ไหม
ได้
ก็คือ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับบินไปก็คือโยกได้เลยแล้วก็ดันให้พ้นแล้วก็เอามันกลับเข้ามาแล้วก็ตอนนี้มันจะเพิ่มจุดกลับหนึ่งเข้ามามันก็มีจุดกลับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า อืม เห็นมีเออ
น้ำออกหัวเจ็ตทำงาน
อ๋อ
พอพี่หยุด
เออมันก็หยุด
ปั๊มหยุดพี่หมุนตัวไม่ออกด้วยครับพี่ดันเดินหน้าหัวเจ็ตกับน้ำทำงานครับแต่แต่อันนี้มันคำมันคำนวณจากมิลลิลิตรต่อไร่ก็คือห้าลิตรต่อไร่อย่างเงี้ยอ่ะไม่หยุดไม่หยุดเพราะว่าเราไม่ได้หยุดเดินหน้าเลยนะครับแต่ถ้าพี่หยุดเดินหน้าเมื่อไหร่
อืม อ๋อ อ๋อมันจะหยุด
มันก็หยุดครับพี่ดันเดินหน้าต่ออ่ะทีนี้จะยกเลิกนะครับสมมุติเราเก็บขอบเสร็จแล้วเราจะยกเลิก
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเราไม่ยกเลิกเวลาพี่บังคับโดรนกลับมาน้ำมันก็จะออกไง
อ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นพี่ยกเลิกครับยกเลิกสองทีทีนี้ถอยหลังมาก็ไม่ออกแล้วนะครับเห็นไหมครับ
อืม
ปั๊มน้ำอัตโนมัติสำหรับไว้บินมือครับ
อืม
นิ่งๆเลยครับแล้วก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยครับสอนพี่ยิ่งใหญ่เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า จี สิบแปด ลำนี้จะบอกว่าข้างนอกใหม่หมดเลยนะ ใหม่หมดเลยของเก่ามีแค่รีโมทกับ receive อย่างเดียวใหม่ยันกล้องเลยเดี๋ยวแปะสติกเกอร์โดรนไทยให้ครับเจิมเจิมสติกเกอร์โดรนไทยแล้วก็โอ้โหมันสวยงามเดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวอนาคตพี่เขาจะหว่านปุ๋ยด้วยมีตัวชั่งกิโลด้วยครับสำหรับ จี สิบแปด เดี๋ยวไปถามพี่ยิ่งใหญ่กันไหมเป็นไงพี่โอเคไหมครับสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
โอเค โอเคครับชอบมากครับ
ลองบินแล้วนิ่ม
นิ่ม
ประหยัดแบตด้วยเพราะว่าแปลงใบพัด เอ็กซ์ สิบเอ็ด พัดไปครับใช้งานได้พี่แต่ผมผมผมจะพูดคำคำหนึ่งว่ามอเตอร์
อืม
เอ็กซ์ เก้า พัดมันไม่ได้ใส่ใบ เอ็กซ์ สิบเอ็ด พัด
อืม
ทีเนี้ยมันเป็นการแปลงพอแปลงปุ๊บอะ ผมต้องพูดคำนี้ว่าบินไปไม่รู้ว่ามันจะตีลังกาตกตอนไหน บินไปไม่รู้มันจะพังตอนไหน อันนี้อันนี้ต้องพูดไว้เฉยๆแต่แต่ลูกค้าผมหรือตัวผมเองอะผม test มาแล้วพี่แปดสิบไร่ไม่เคยพักเลย
อืม
แบกน้ำสิบห้าลิตรสิบสองลิตรสิบห้าลิตร ไม่เคยพักเลย
อืม
ไม่ตกบินได้ปกติ ลูกค้าผมน้องนัดอยู่บ่อเงินก็ลูกค้าก็ก็บินมาจริง ๆ พี่มันบินได้ทั้งวันเลยครับ มันบินได้แต่ผมพูดกันไว้เฉยๆเผื่อมันเกิดเหตุผิดพลาดจริงๆเพราะว่าได้ลองได้ทดสอบแล้วพี่โอเค ดีประหยัดแบตครับก็ดีนะพี่ดีไหม
ดีครับดี
นิ่มเลยนะนิ่มกว่าของเก่าเยอะเลย
นิ่ม
เดี๋ยวไปลองใช้งานดูครับ ก็ขอบคุณพี่ยิ่งใหญ่มากขอบพระคุณครับพี่
ๆครับ ครับ
Te convocou, talvez.